Sponsor by จี ที Game Store
ความเดิมตอนที่แล้ว
เอาแท่นหินคืนมา
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเค กลับกันเถอะไป อ่า โอเคไก่ โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยไปเห็นไว้นะครับผม มา นี่มันตัวอะไรวะ เออเหมือนจะมีมอดหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ยใจเย็นๆจ้ะ ปีนออกข้างนอกเฉย เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน โอเค เดี๋ยวเอามิแมงโก้เก็บก่อนนะครับผมไป อ่า เสร็จแล้ว ก็ไปจัดการฟาร์มกันต่อ ขายของให้อาหารต่อนะครับผม เดี๋ยวใจเย็นจ้ะ โอ้โห มันออกมากันเต็มเลย ใจเย็นนะเธอ กลับเข้าไปอยู่ในฟาร์มก่อน โอเคนะ เข้าไปก่อน อึ๊บ โอเค สภาพแม่งเละเทะมากเลย ใจเย็นจ้ะเธอ เข้าไปก่อนสิออกมาทำไม โอ้โห มันแอนเดี๋ยวมันหลุดนะ สงสัยระเบิด มหาการมหาศาลมากเกินหน่อยต้องจัดการ ไงดีอะ โอเคมันกลับมาแล้ว โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห อันตรายมากเลย ดูสภาพ โอ้โห มึนมึนมึน ตัวนี้มันอันตรายมากเลย ก็ไปอยู่ใจเย็นนะ เอาไงดีวะ ลดจำนวนมันดีไหม มันเกาะข้างบนสิ โอ้โห เออเอา เอาไงดี จะปล่อยไปดีไหมเดี๋ยว เคลียร์เคลียร์เข้าไปก่อนนะ จัดยัดเข้าไป โอ้โห แอนเด็ดพังตอนนั้นตาตาเลย โอ้ใจเย็นจัง โดนกันเล่นแล้ว เอาละ เดี๋ยวคงเกิดการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้นแล้วก็ตายหากัน <laughs> โอเค ก็ช่วงนี้ก็ปล่อยให้มันคัดเลือกทางสายพันธุ์สักครู่ถ้าเกิดตัวไหนตายหรือเปลี่ยนร่างเป็น ตัวทาระหว่างนี้ก็ อาร์ ไอ พี อะไรอย่างนี้นะผมปล่อยมันไป <laughs> เนี่ยเช่นตัวนี้ก็ถือว่าลดจำนวนปริมาณของ <laughs> เราสลามที่เราไม่ต้องการลงโอเคอะไรเงี้ยก็อ่ะ จัดการให้หมดนะครับผมไปปล่อยมันระเบิดตุ้มตุ้มตามตุ้มตามไป ถ้าเกิดมีตัวไหนกินแล้วเปลี่ยนร่างก็ตามนั้นจะลดจำนวนลงได้ที่เหลือก็ถือว่าอยู่รอดก็ถือว่าแก่งพอที่จะอยู่ในฟาร์มและคุณของเรานะครับผม โอเค ช่วงนี้ก็ใจเย็นๆจะระเบิดใช่ไหม ค่อยๆ ใจเย็นๆยัดจับยัดพวกนี้เข้าไปนะครับผม ซากเยอะมาก พวกนายมาเล่นน้ำกันใช่ไหมเนี่ย เข้าไปก่อนโอเครู้ว่าพวกนายสนุกกับการออกมาข้างนอกรู้ว่าพวกนายต้องการอิสระแต่เพื่อความปลอดภัย ที่จะไม่ผสมร่างกายเป็นทา ใจเย็นจ้ะ คือเราไม่ไม่ตั้งใจกักขังเธอหรอกนะเกิดเธอไม่เปลี่ยนร่างเป็นทากันอยู่ด้วยกัน <laughs> โอเคเข้าไปก่อนใจเย็นใจเย็นโอเคไม่หมดสักทีโอ้โห สงสารเบาๆนะเนี่ยโอเคเอาไงต่อดี จะเก็บของตอนนี้ก็ไม่ได้ของเต็มอีกอืม เดี๋ยวเอาไปมาให้อาหารกันดีไหมจะให้สงบนุ่นหน่อยนะครับผมอ่ะเอาแบรเฮนไปนะกินกันแล้วก็อยู่กันเงียบๆนิ่งๆอย่าระเบิดมากนะ โอเคเดี๋ยวเอาผลไม้ไปแจกจ่ายทุกคนกันนะครับผมเอาให้สลามทองคนนี้ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ทองสลามน้ำผึ้งนะผมแล้วก็เดี๋ยวเก็บเศษเก็บเศษบ้าง ทีไม่พอเอาไงดี อืมเอาไปขายก่อนดีป่ะ <laughs> นี่มันเศษมีหนึ่งมีสองขายก่อนแล้วกันนะอ่ะแท็บบี้ไปโอเคได้เก็บเศษต่างๆนานานะครับผม สภาพสงครามที่ผ่านมา ถ้าเห็นสีไหนมากๆก็แสดงว่าตัวนั้นออกมาเยอะ <laughs> แท็บบี้พลอตเต็มเลยนะครับผม <laughs> เยอะเลยเจ้าแมวเก่งมากเจ้าแมว <laughs> ดีมากดีมากดีมากโอเคก็มีสมสมกันไปส่วนใหญ่แท็บบี้ใช่ไหม เอาช่างเถอะโอเคเอาดูดมาให้หมด เรา ทำฟาร์ม ดูมัน alert alert อืมเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะเราจะรีบหาอาหารมาให้พวกเธอแน่ๆแต่ขอเวลาสักครู่เก็บของก่อนถ้าเกิดมีตังค์เมื่อไหร่แล้วก็ มีอาหารเมื่อนั้นอ่ะเคเปล่า พวกนายนี่ก็โอ้โหระเบิดกันมันๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันระเบิดกันปกติอยู่แล้ว ขาดกันนิดหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีขึ้นกว่านี้โอเคเดี๋ยวอัปเกรด เอ็ม เค ให้มันมีช่องเก็บของ เยอะดีกว่าตังค์มีอยู่แล้วจัดไปจัดไปแล้วก็อ่ะขายของอันนี้ราคาก็ น้ำผึ้งราคาตกว่ะ อะไรราคาขึ้นไหมไม่มีอะไรราคาขึ้นเลยมีแต่ราคาตกเท่านั้นเลยอะแต่พิงพอตตอนนี้รู้สึกว่าราคาดีสุดนะแปดเนี่ย แต่ก่อนได้หกห้า โคตรถูกเลย แต่ก็ถือว่าโอเคแหละแต่เดี๋ยวตัวน้ำผึ้งอาจจะต้องเก็บไว้ก่อนนะช่วงนี้อย่าเพิ่งขาย เพราะว่าไม่ค่อยคุ้มอะไรอย่างงี้ป่ะ เช็คดูอีกทีนะครับผมว่าตัวนี้ต้องชอบอะไร อ่า slime honey slime อ๋อชอบ mint mango โอเคโอเคเราควรจะให้ มะม่วงกับตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้น <laughs> แล้วเราเอามะม่วงไปหมดแล้ว เชอะ อืมอู้ ออกมาได้ไงวะเนี่ย ให้ตายเถอะ อย่าออกกันสิอยู่ที่ดีๆของเธอสิ โอเคโอเคเดี๋ยว mint mango ใช่ไหม โห โอ้มันออกมาเล่นแล้วเนี่ย เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินโอ้ใจเย็นจ้ะใจเย็น อึ๊บถอยให้ทัน ให้ตายเดี๋ยวพวกนายโอ้ย บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะมี เดี๋ยวขอซื้อ purse web ดีกว่า purse web เรากดยิงได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว กดยังไงวะใช้ purse web ไม่เป็นอ่ะ <laughs> ช่างมันนะครับผม อ่ะให้อาหารให้อาหารให้มิ้น โอเคโอเค แล้วก็อันนี้เอาไปขายเอาไปขาย อันนี้พอเรารอราคาขึ้นกว่านี้ได้ปะตอนนี้ราคามันตกมาโอเคสามสี่แล้วเริ่มเริ่มขึ้นแล้ว ในขณะที่อันนี้ตกมาทันที ขายเยอะตกตกทันทีเลย โอเคโอเค สีเขียวมันคือตัวไหนวะ อืม มันนั่งขายตัวนึงไปที่เราเรายังไม่ได้ไม่ได้เอามันมา เดี๋ยวนะไก่ ไก่ออกข้างนอกเฉย โอเคไก่เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวจะเอาไปจัดการต่อได้ เราทำบ่อน้ำก่อนนะ ตรงไหนดี ตรงนี้ผลไม้มาเริ่มมาแล้ว เอ๊บ โอเค เอานี้ก็ได้อ่ะตรงนี้นะครับผม ทำเป็นบ่อน้ำนะครับผมไปโอเคเป็นสภาพนี้นะผมแล้วก็ puddle ลงไปเล่นนี้ Puddle อ่ะเนี่ย Diet Water ต้นมันกินน้ำโอเคเรากดดูดน้ำนี้ได้นะครับผมเสร็จแล้วถ้าเกิดเราปล่อยน้ำใส่ปากมันจะเป็นไง เอ่อ ไม่ <laughs> แน่ใจ หรือมันกินน้ำในบ่อน้ำด้วยหรือเปล่าไม่แน่เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวดูกันก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะรอมันออกปล่อยขี้ปล่อยพล็อตแล้วกันนะครับแล้วค่อยเอามาลองผสมกับตัวอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะโอเคห้าเจ็ดห้าไป เอาฮันนี่ไว้นี่ <laughs> ไว้รอราคาขึ้นไปขายอะไรอย่างนี้นะผม โอเคถึงเวลาให้อาหารแล้วเอา mint mango มานะครับผมก็เดี๋ยวแจกจ่ายพวกผลไม้ไก่แล้วก็ mint mango นะเอา mint mango เอาสิบห้าอันแล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวอัน <laughs> เอามาเกินเดี๋ยวเอากลับไปก่อนนะโอเค เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอาไก่ ให้พวกนี้ก่อนนะอ่ะพวกนายกินไก่กันนะกินไก่กันนะแบ่งกันกินกันนะโอเคดีมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็ด้วยพวกมุมสลามใจเย็นลงนะอย่าลมเสียอย่าลมร้อนนะให้ไก่ทุกคนนะโอเคเธอก็เอา mint mango ไปอย่างนั้นแหละเนี่ยตอนนี้ของโปรดเธอใช่ไหมล่ะจัดเลยให้หมดนะครับผมโอเคแล้วก็มาเคลียร์เคลียร์ดูคมเรื่อยๆผมว่าโอ้ดูดูข้างในนั่นสิโคตร drop มาเยอะมากๆเลยรอดูทีคงจะรวยรอบนี้ โอเคเดี๋ยวเอาคิวเบอรี่ไปปลูกเพิ่มนะครับผมพอดี <laughs> มีชิ้นหนึ่งพอดีอ่ะเดี๋ยวเราไปทำสวนข้างหลังเลยกันนะครับแล้วก็จะได้เคลียร์พื้นที่เนี่ย <laughs> ของก็เต็มอืมอยากได้ช่องเพิ่มกว่านี้มากกว่านี้นะให้มีห้าหกเจ็ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่มีอัปเกรดตรงนั้นนะแย่จังโอเคเอาเอ่อขอบปะอุ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ขอบกำเอ่อ มันต้องเป็นต้น <laughs> กดปิดก็เอ่อทำลายก็ก็กระไรอยู่นะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะหาช่องอื่นมีช่องอื่นปะอืม มีแค่สี่ช่องเองเหรอวะ โอ้ยทำไงดีอะเสียดายอะเสียตังค์ไปแล้วอะ กำเดี๋ยวหาไก่มันเลี้ยงแล้วกันนะผมโอเคตอนนี้โอเคนี่ไงโอเคได้พล็อตน้ำแล้วนะครับผมโอ้ยใจเย็นใจเอาแค่พล็อตเอา เอา เดี๋ยวพล็อตหายไปไหน เอ่ม เธอเธอเธอเมื่อกี้เธอกินพล็อตไปหรือเปล่า โอ้มันเป็นพล็อตน้ำปั๊บมันเลยแบบเอ่ออยู่ได้แต่ในน้ำในน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะกามเหอะ ลงน้ำไปนะ อย่างงี้ด้วยเพิ่งรู้โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยรอคราวหน้ามันลองใหม่แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มไก่แยกนิดนึงเนื่องจากว่าไหนๆก็ทำผิดผิดไปแล้วทำฟาร์มไก่มาแทนที่จะ ทำปลูกพอพอปลูกก็อ่ะอ่ะลองเอา Blair hen แยกไปสิเดี๋ยวนะผมอยากได้ Blair hen มันเติบโตก็ปล่อยนิดนี่ก็ได้ดีวะ เสียดายอ่ะไม่น่าทำผิดเลยอ่ะ แล้วคิวเบอรี่มีชิ้นเดียวด้วยเดี๋ยวให้เก็บอีกทีนึงกันนะคิวเบอรี่เนี่ย โหย จะได้วะ เอา mint mango มาเนี่ยโอเคดีมาก โอเคอะไร Pot Authority อ่ะใครเป็นอล็อกรัวๆช่วงนี้แบบว่ารวย รู้สึกรวย สวยและรวยมาก ตอนนี้ราคานี้ก็ตกลงมาอีกแล้ว ให้ตายสิ เดี๋ยวตอนนี้ โอ้โห โอ้โห สี่สี่นะ โอ้โห แม่เจ้า โคตรคุ้มค่า เยอะมาก เดี๋ยวเราเก็บไว้ในช่องเก็บของกันนะผมนะ เดี๋ยวตอนราคาขึ้นเนื้อขายทีเดียวเลย รับรองรวยแน่นอน โอ้ ถ้าเยอะๆขนาดนี้ ทำฟาร์มมิ้นดีกว่า ทำฟาร์มมิ้นแล้วก็เนี่ย ตัวเนี้ยอย่างเดียวเลยรัวๆ เดี๋ยวข้างๆ ตรงฝั่งฝั่งขวาเดี๋ยวผมว่าจะทำเป็นฟาร์ม ไอตัวน้ำผสมร่างกันดีปะ หรือว่าทำข้างในไปเลยก็ได้นะผมว่า เดี๋ยวลองดูลองดู ตัวน้ำใช่ไหมที่เป็นออกเป็นสี ออกสีฟ้านะครับผมตัวน้ำ แต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มปะมันทำยากอะ่ะ เดี๋ยวนะเรามาทางนี้ได้ไหม <laughs> แล้วคนที่จะเข้าฟาร์มก่อนเลย เอา honey pot ไปเข้าฟาร์มก่อนแล้วเดี๋ยวขาย pink pot นะครับผมตามลำดับ ที่ที่ควรจะเป็น โอเค ขายกันนะสักครู่ ช่องเก็บของได้ประมาณร้อยช่องใช่ไหม ก็โอเคอยู่ จะได้รอขายทีเดียวอะไรอย่างนี้ได้ เคเคเค pink pot นี่ขายไปก่อนเลย ราคาตกก็ไม่เท่าไหร่ละ สามสี่ยังไม่พอใจต้องรอมากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวผมว่า ไอตัวทองนี่แหละไปไปลองหาตัวทองกันดีกว่า บูมมันสิบสี่ใช่ไหม หนึ่งพันนะผม เดี๋ยวผมว่าผมทำช่องเพิ่มเลยดีกว่าอีกช่องนึง ให้เต็มที่สี่ช่อง หกห้าศูนย์โอเค จัดเลย เอาบูมพลอสใส่วันนี้ไป รอราคาขึ้นอย่างเนี้ย <laughs> ของก็เอาฟาร์มไว้นะผมโอเค แล้วก็ เดี๋ยวแจกผลไม้นิดนึง ตัวนี้ชอบ stony hen ใช่ไหม โอเค แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาผลไม้เนี่ยไป มีไก่ได้ อ่ะเลี้ยงเป้าแล้วเข้าฟาร์ม ไปน่าจะเข้าแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยว ให้อาหารตัวฟอสโฟยักษ์นะครับผมแล้วน่าจะมีอะไร drop มาน่าสนใจนะ โอเคเดี๋ยวเอาพวกนี้ไปด้วย เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ ระหว่างทางเจอผลไม้เก็บมาให้หมดนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่ามีน้องพูดถึง ทางลับ ที่อยู่กลาง ดินแดนแถวๆไหนสักแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลๆอ่ะ คือมันจะมี map ให้ผมดู มีคนเอา map ให้ผมดูอยู่นะครับผม ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าตรงไหนกันแน่ <laughs> มันมีจุดหนึ่งที่อยู่ห่างไกลดินแดนออกไปแถวๆเนี้ย แถวๆจุดที่ผมอยู่แหละ แต่ว่ามันต้องบินไปไกลๆอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนของ ทางนั้นป้าน่าจะเป็นทางนั้นอ่ะ ที่ผมต้องไป เดี๋ยวตอนนี้จัดการเคลียร์ทีแล้วอีเวนต์นะครับผม อ่ะ พอแต่ยังเนี่ยเอามาเยอะมากนะ อิ่มยัง นี่เยอะขนาดนี้ยังไม่อิ่มเหรอวะ มันโอเคเรียบร้อยแล้ว จะถามว่ามันเหลือว่าโอ้โห กุญแจอีกดอกหนึ่งโอเคดีมาก อือหือ นี่ไก่ ไก่ตัวนี้ไก่ธรรมดาใช่ไหม โอเค ฟอสโฟเยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะทำฟาร์ม ทำฟาร์มฟอสโฟแล้วล่ะ เดี๋ยวกุญแจสองดอกกันนะครับผม มันมีที่อื่นที่ไขกุญแจได้ปะตอนนี้ อุ้ย <laughs> รวมร่างกันไว้ไววะ โอเค ฟอสโฟมีสิบตัวใช่ไหม อ่า สปริงสลาไม่ต้อง เดี๋ยวเพิ่งกินเนี่ย โอ้รีบกินจ้าง อืม Stony Hen โอเค ก็ ยังไงก็ได้ <laughs> มันเลอะอย่างนี้เลยเหรอ ฟอสโฟมันเท่าไหร่นะ เอ้ยไม่ใช่ฟอสโฟไอ้พื้นที่ในนั้นเท่าไหร่นะ พันห้าใช่ปะ พันห้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะใจเย็นๆใจเย็นแพงแพง โอเคสุดโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคสรุปก็คือว่าเราได้กุญแจเพิ่มมาอีกดอกหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเราไขอะไรได้อีกบ้างในใน patch นี้นะ อืมเดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรที่ไขเพิ่มเติมได้บ้างหรือเปล่านะ เอาไงดีล่ะตัวฟอสโฟมันต้อง บุกไปเลี้ยงใน ถ้ำอ่ะ ถ้าสร้างโซลาร์เซลล์ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยคุ้มใช่ปะ เดี๋ยวลองดูกันราคาไอ้น้ำผึ้งขึ้นยังเดี๋ยวเขาดูแลกเปลี่ยนดีกว่าแลกเปลี่ยนมีอะไรมีไก่สามโอเคแลกเปลี่ยนได้อะไรวะ โอ้โหคนละเรื่องเลยเนี่ย <laughs> คุ้มอย่างนี้รออะไรครับท่านผู้ชมคุณป้าครับผมขอบคุณนะแต่เรายินดีที่จะแลกเปลี่ยนทันทีเลย lobster มาหนึ่งสอง เอ๊บซ้ำโอเค คุ้มค่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนะ pogo fruit อันนี้มีสิบอันที่ยังเหลืออยู่ อ่ะแจกจ่ายจ้า แจกจ่ายจ้า โอเคมา ไก่สามนะผมไก่ lobster สามหนึ่งสองสามฟอสโฟสองเรียบร้อยเอาไก่มาเต็มอย่างนี้ <laughs> มหกรรมกินไก่ช่วยชาตินะผม Hasty Exchange การแลกเปลี่ยนที่บ้าคลั่ง โอเคดูดไม้หมด สุดๆอ่ะ โอเค ตัวไหนชอบตัวตัวนี้เห็นนะจำไม่ได้เดี๋ยวรู้สึกว่าจะเป็นตัวสีฟ้าปะสีฟ้าเราไม่ต้องการอ่ะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนะขอดูสารานุกรมสักครู่นะครับผมเอ่ออันนี้หมดแล้ว ไม่มีข้อมูลอะไรเหลือแล้วได้ครบทุกอย่าง Activate Learn More นะผมอันนี้ Cuberry อันนี้ Heartbeat อ๋อ Tabby ชอบ Stone Hen โอเค อันนี้ Bear Hen นะผมอันนี้ชอบ Mint Mango น้ำโอเคเดี๋ยวรอผมว่าผมจะไปหา Golden Slime อีกทีนึงแล้วมาเลี้ยงในฟาร์มเราดีกว่า เอ่อตัวนี้เฮนใช่ไหม ที่แท็บบี้ชอบจัดไป เดี๋ยวดูที่ว่าตอนนี้ฮันนี่พอที่จะขายได้ไหม ราคาผมขอสักสี่สิบขึ้นได้ไหม นะนะนะขอนะขอนะขอนะสามสี่เลยวะ ต้องรอพรุ่งนี้ปะเนี่ย เอารีบขายพวกนี้ก่อน ไอ้ฟอสโฟฟอสฟอสโฟยังราคาตกเลยเหรอวะ ตกทุกอย่างเลยอ่ะมันอ๋อมีแต่เนี่ยแท็บบี้ที่ราคาขึ้น <laughs> คืออะไร เก็บไว้ก่อนรอฟาร์มรอฟาร์มรอฟาร์มทีเดียวหกสี่อันตอนนี้เอาสี่สิบคูณน่าจะได้สองพันกว่า เปิดฟาร์มได้ทันทีแล้วผมเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องรอจังหวะดีๆผมใจเย็นเข้าไว้ ไก่ เดี๋ยวนะไก่เดี๋ยวตัวหนึ่งไก่แล้วเต็มเลยเนี่ยโอเคมันไม่ค่อยหิวใช่ไหม ไก่ก็มากกตรงนี้ <laughs> ที่ตอนนี้ช่วงนี้เรารีบขาย tabby pot นะผมเพราะราคากำลังขึ้นอยู่ โอเคขายเลย ส่วน pink pot ช่างมาเถอะ <laughs> เราเก็บได้เสมอแล้วตัวนี้ อืม สี่สิบใช่ไหมผมว่าขายเลยดีป่ะ boom plot อะอยากเปิดพื้นที่ใหม่เลยอะเอาวะขายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาก่อนนะ มีกี่อันวะ เอามาหมดเลยกันนะผมว่า นี่แหละร้อยโอเคพอดีราคาซื้อที่เพิ่มได้เลยนะครับผม แต่จะไม่มีราคาเพิ่มเพิ่มพื้นที่ป๊อปเอเลี้ยงตัวละครเดี๋ยวหาเพิ่มได้ไม่เป็นไร แป๊บเดียว โอเคพอดีสองห้าศูนย์ก็ก็ได้อยู่เลี้ยงฟอสโฟได้เลย โอเคเราก็จะเพิ่มไฟล์ที่เนื้อผมก็คือที่ The Grotto ไป โอเคค่อยซิกแซกเข้าไปนะผมโอ้โหบรรยากาศ มืดมนมืดมัวหืม โอเคมีจุดเลี้ยงเยอะเนี่ย หกจุดนะผมเพราะตรงนี้ตรงนี้มันเน้นนะหกปะหรือห้าห้าจุดนะครับผมมากกว่าตรงตรงส่วน ไอ้ส่วนพื้นที่โกลนนะผม ไป สร้างเลย ขอรอนะผม แล้วก็เอาฟอสโฟ slime ไว้นี่ โอเคเอา pink pot ไป เดี๋ยวมันบินหนี มันบินหนีว่ะเดี๋ยวนะลืมไปมีมีมีปีกแต่ไม่เป็นไรอยู่ในถ้ำนี้คงไม่เป็นไรนะถ้าเกิดมันไม่ออกมาข้างนอกถ้ำอ่ะ โอเคพวกนายหามาแล้วนะจ๊ะเอานี่ไป บินไปไหนกันวะ บินข้างบนมันคืออะไรนะอันนี้ไปกิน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 โอเค ตัวไหนกินไม่ได้ก็ลืมกินพวกนี้กันนะกินพอกันนะจะได้เปลี่ยนร่างก่อนอะไรอย่างนี้โอเคเปล่า ลุกขึ้นมาเข้าไปในฟาร์มสิจ้าเธอจ๋า โอเคอ่ะเดี๋ยวผมเอา pink slime ไปเล่นน้ำด้วยกันกับพัดเดิลนะครับผมเผื่อจะ ฟิวชั่นออกมาเป็น ตัวน้ำได้อ่ะเอาไปเล่นน้ำด้วยกันนะโอเค เอาพัดเดิลพัดไหมเอา หืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อมันกลายเป็น หืม แล้วมันมันกินปะ เมื่อกี้มันเหมือนมันไม่แน่ใจว่ากินไหมนะครับแต่แต่มันมันฉีดน้ำแล้วก็มันก็แตกคือเหมือนว่าไอ้ ก้อนขี้ของ puddle slime มันทำให้มันไม่สามารถที่จะสัมผัสโดนจุดอื่นได้นอกจาก น้ำอ่ะคือเนี่ย เนี่ย ยิงปั๊บแล้วมันแบบกระจายเลยอ่ะแบบเหมือนแตกสลายเพราะมันเป็น puddle น้ำมันเป็นเป็นแค่ก้อนน้ำที่ อ่าเอาไปขายเดียวใช่ไหมมันฟิวชั่นพัฒนาร่างไม่ได้เดี๋ยวผมปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะเผื่อดูว่าอาจจะพัฒนาร่างได้หรือเปล่านะครับผม คือผมรู้มาแล้วอ่ะว่าไอตัวทองอ่ะมัน ถ้าเป็น gold slime มันจะไม่มีการฟิวชั่นกับตัวอื่นได้อันนี้รู้แล้วนะครับผมคือผมว่าจะทำคลิปสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดผมเอา gold pot ไปให้พวก slime พวกนี้ใน patch นี้ยังไม่มีตัวไหนที่กินนับกลายเป็นโกตัวใหญ่ได้นะครับผมแต่ประเด็นก็คือว่าผมยังหา slime สีทองไม่เจอระหว่างที่อัดหลังจากนั้นเลยเพราะเห็นน้องในคอมเมนต์บอกหลายคนนะครับว่า ให้พี่ไปลองดูอะไรเงี้ยซึ่งคือผมรู้แล้วไงว่ามันไม่ได้อะก็มีน้องหลายคนนะที่แนะนำเรื่องนี้มาซึ่งผมก็ไม่ว่ากันนะถ้าเกิดไม่รู้เรื่องนี้นะครับผมว่ามันเอาไปพัฒนาร่างไม่ได้จริงๆนะครับผมโอเค music box เออเดี๋ยวลอง music box ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลองให้ boom slime ผ่อนคลายตัวเองลงบ้างน่าจะดีนะ ผ่อนคลายตัวผมได้อ่ะลองซื้อ music box ดูสิโอเคอืมมีติดสเตอริโอโอ้โห มีปล่อยบทเพลงด้วยนะครับผมซึ่งไม่ค่อยได้ยินอะไร <laughs> ให้ boom slime น่าจะผ่อนคลายลงอืมฮึเดี๋ยวดู อืมรู้สึกว่าจะระเบิดน้อยลงมั้ง <laughs> น่าช่วยได้แหละนะผมว่า โอ้โหเยอะเหลือเกินเนี่ย ตอนนี้เรามีเกือบร้อยเนี่ย ก็คือจะเต็มพื้นที่เก็บนะ <laughs> ช่องเก็บไม่น่าจะเหลือแล้ว โอ้ใจเย็นจ้ะนี่นี่ขนาดเราเปิดเพลงให้มันฟังนะ <laughs> โอเคแล้วครับ boom plort นี่ตกมาฮวบๆเลยเนี่ยเหลือสามสิบเท่านั้นเองโอเค pink ไอ้ส่วน honey pot นี่ขึ้นสามเก้าแล้ว อืม ไงดีเดี๋ยวไปก่อนนะรอพรุ่งนี้ทีหนึ่งดีปะ มันจะเต็ม <laughs> เดี๋ยวดูซิเต็มร้อยเลยป่ะ น่าจะร้อยนะเพราะว่ามันไม่น่าเกินร้อยอ่ะมัน <laughs> อันนี้เห็นนะผมเก้าสิบก็จะเต็มจะล้นแล้ว โอเคเต็มร้อยอ่ะ โอเคสามเก้าพอขายในสามพันเก้าเนี่ย <laughs> โคตรโหดอ่ะ เอ่อมีช่องเก็บลาวาโอเคช่องนึงนี้ใช่ไหม เก็บไว้ก่อนทำทุนทำทุนทำทุนนะครับผม ผมว่านะขายไปเถอะ pink pot เอ้ย honey pot อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกว่าจะรอมัน ราคาขึ้นก็อันนี้เต็มพอดี <laughs> เต็มไปเป็นสิบรอบแน่ๆเลยโอเคเราเนี่ยห้าสิบอันขายทีเดียวนะครับผม ขายแบบเมามือเมามันเลย รู้สึกมันจะราคา reset ทุกๆ เอ่อ เที่ยงคืนปะราคาเปลี่ยนใหม่ปรับราคาตามตลาดอะไรอย่างนี้ <laughs> น่าจะนะโอเค โอเคเดี๋ยวผมก็ขาย honey pot เสร็จแล้วก็ขอจบ part นี้แค่นี้ก่อนนะครับผม คิดว่ายาวแล้วตอนนี้เริ่ม ล้าตั้งนานแล้วแหละโอเคเดี๋ยวมัน เพลินนะอยากเล่นไปเรื่อยๆโอเคสองพันสองเดี๋ยวต้องครึ่งหนึ่งสำหรับ honey pot นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณที่ตามชมเกม Slime Rancher นะครับผมก็อ่ะเริ่มอยู่ในดงของตัว honey pot แล้วกันนะ เฝ้ามองความน่ารักของมันนะครับผมโอเคฟรุ้งฟริ้งน่ารัก ครับผม ก็มีอะไรอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์กันบอกได้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะลองเล่นๆดูว่าจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ See you next time ไปละบ๊ายบาย
Bum, two, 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 bum.